セルビ。
หากเพื่อนๆ คนไหนอยากจะสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถสมัครสมาชิก เพื่อเลี้ยงเหมียวอ้วนให้เติบโตไปพร้อมๆกัน หรือจะเลือกกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้ เพื่อสนับสนุนให้กันตามต้องการ รีบสมัครสมาชิกวันนี้ เพื่อรับสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า อย่าลืมมาเข้าแก๊งเหมียวอ้วนด้วยกันเยอะๆนะ ภาพยนตร์เรื่องนี้เล่าโดยซูเปอร์สตาร์เพลงป๊อปอย่าง Robbie Williams ซึ่งเขาได้เล่าเรื่องราวชีวิตของตัวเอง ผ่านภาพที่ถูกแสดงออกมาเป็นลิงชิมแปนซี เนื่องจากเขาเห็นตัวเองว่ามีวิวัฒนาการน้อยกว่ามนุษย์ทั่วไป ก่อนที่เรื่องจะย้อนกลับไปในปี 1982 โรเบิร์ตเด็กชายตัวน้อยอาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆของอังกฤษ เขามักอยากเป็นที่สนใจของเหล่าผู้คน และกำลังเล่นฟุตบอลกับกลุ่มเพื่อนในโรงเรียน แต่ถึงอย่างไรด้วยความตัวเล็กตัวน้อย ก็ทำให้โรเบิร์ตมักถูกรังแกด้วยคำพูดด้อยค่าและดูถูกมากมายทำให้เขาเลือกที่จะกลับบ้านไปหาพ่อแม่และคุณยายของตัวเอง ซึ่งโรเบิร์ตก็มีความสนิทสนมกับคุณยายเป็นอย่างมาก และตัวของเขาเองก็ยังคงคาดหวัง ที่จะได้เป็นที่ยอมรับและภาคภูมิใจให้กับพ่อ ในด้านการเป็นศิลปินคนหนึ่ง จากการที่พ่อมีความใฝ่ฝันเกี่ยวกับเรื่องนี้มาโดยตลอด โดยที่เขาก็มีความคิดที่ว่า หากเราไม่เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ เราก็อาจเป็นคนไร้ตัวตนในสังคมเลยก็เป็นได้ ขณะที่คุณยายก็พยายามกีดกันความคิดกดดันนี้ให้ออกห่างจากหลานชายอันเป็นที่รัก พร้อมกับพยายามสร้างพลังบวก คอยเชื่อมั่นในตัวของโรเบิร์ตมาเสมอ ไม่นานโรเบิร์ตก็ได้รับบทตัวแสดงนำในละครเวทีของโรงเรียน แม้ในช่วงแรกเขาจะประหม่าด้วยความไม่มั่นใจ แต่สุดท้ายก็ได้ดึงพลังจากคำพูดของพ่อ จนสามารถเอาชนะใจฝูงชนออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ถึงอย่างไรความคาดหวังสูงสุดก็ต้องดับลง เมื่อพ่อที่ควรจะได้เห็นภาพนี้ กลับไม่ได้มาร่วมชมการแสดงของลูกชาย จากการที่ในวันนั้นพ่อได้เข้าร่วมประกวดการแสดงโชว์ของเขาในบาร์เล็กๆแห่งหนึ่ง และดันชนะรายการนี้มาได้ราวกับว่าฝันของเขากำลังเริ่มต้นด้วยเหมือนกัน ส่งผลให้เพียงไม่นานพ่อก็ได้ตัดสินใจหันหลังให้กับครอบครัว เพื่อเริ่มต้นออกทัวร์ไปกับเหล่าคณะการแสดงโชว์ของเขา และมันก็เป็นเรื่องที่ค้างคาใจโรเบิร์ตมานับตั้งแต่วันนั้น เพราะถึงอย่างไรเขาก็ยังอยากเป็นลูกชายที่พ่อภาคภูมิใจ จนเวลาได้ล่วงเลยไปกว่า 6 ปี โรเบิร์ตในวัย 15 มีความทะเยอทะยานที่จะเป็นนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังให้ได้ เขานำเรื่องนี้ไปปรึกษากับครูแนะแนวที่โรงเรียน แต่สุดท้ายก็ถูกครูด้อยค่ากลับมาอีกครั้ง โดยเหตุผลว่าโรเบิร์ตตั้งความหวังสูงมากเกินไป และก็ควรมุ่งมั่นกับการเรียนน่าจะดีกว่า ขณะที่โรเบิร์ตก็ยังคงเป็นเพื่อนสนิทกับเน็ตชายหนุ่มเพื่อนซี้เพียงคนเดียว ผู้ซึ่งไม่ได้มีความฝันใหญ่โตเท่ากับโรเบิร์ต แต่ก็คอยสนับสนุนอยู่เคียงข้างมาเสมอ วันหนึ่งระหว่างที่แม่กำลังบ่นเรื่องการเรียนของโรเบิร์ตอยู่นั้น จู่ๆเสียงวิทยุก็ได้ประกาศถึงกิจกรรมงานออดิชั่นสำหรับวงบอยแบนด์ที่ก็จะมาคัดตัวเฟ้นหากลุ่มชายหนุ่ม ในเมืองที่โรเบิร์ตอาศัยอยู่ท่ามกลางความตื่นเต้นดีใจของโรเบิร์ต เพราะมันเป็นโอกาสแรกที่อาจจะนำพาเขาเข้าสู่วงการบันเทิงก็เป็นได้ และเมื่อถึงวันออดิชั่นโรเบิร์ตได้โชว์ความสามารถร้องเล่นเต้นรำตามที่ได้ฝึกซ้อมเอาไว้ แต่มันดูจะธรรมดาเกินไปทำให้ผู้จัดการได้พูดเชิงเบื่อหน่าย และเชิญให้ชายหนุ่มได้กลับไป จากการที่โรเบิร์ตไม่มีจุดขายตามคอนเซ็ปต์ที่เขาต้องการ แต่ขณะที่กำลังจะเปิดประตูออกจากห้องด้วยความผิดหวังอยู่นั้น โรเบิร์ตที่ได้เห็นเงาสะท้อนในกระจกของตัวเองก็ได้ฉุดคิด ว่าเขาจะไม่ยอมให้โอกาสนี้หลุดมือไปได้ง่ายๆ ก่อนจะได้ลองหันไปแสดงความมั่นใจ พูดเชิงติดตลกเล็กๆ ราวกับว่าตัวเองได้ถูกคัดเลือกให้เป็นส่วนหนึ่งของวงบอยแบนด์พร้อมกับท่าทางขยิบตาโปรยเสน่ห์และขอตัวจากไปทิ้งให้ผู้จัดการต้องนั่งงงวิเคราะห์กับเรื่องนี้อีกครั้ง ระหว่างนั้นโรเบิร์ตก็ต้องนั่งลุ้นกับผลประกาศทางโทรศัพท์ ซึ่งจู่ๆก็มีโทรศัพท์จากพ่อที่ห่างหายไปนานกว่า 6 ปีได้โทรเข้ามา เพื่อขอนัดพบเจอกับลูกชาย เพราะเขามีการแสดงโชว์ที่เมืองนี้ และถึงแม้ว่าพ่อกับแม่จะเลิกลากันไปแล้ว โรเบิร์ตก็ยังคาดหวังที่จะเป็นความภาคภูมิใจของพ่อทำให้เขาได้ไปพบเจอพ่อระหว่างทำการแสดง และได้เห็นความสุขที่พ่อได้เป็นบุคคลที่อยู่ในแสงท่ามกลางเสียงฝูงชนแฟนคลับที่ก็ตามติดไปร่วมให้กำลังใจคณะของเขาอยู่ไม่ห่าง แต่ถึงอย่างไรพ่อที่ควรจะสนใจเรื่องการเป็นอยู่ของลูกชายวัย 15 กลับยิ่งพูดเชิงกดดันให้โรเบิร์ตต้องออกตามหาพรสวรรค์ของตัวเอง เพื่อที่จะได้เป็นคนดังให้ได้ด้วยความคาดหวังเป็นในๆและหลังจากที่ได้แยกย้ายจากพ่อออกมา โรเบิร์ตกลับมาที่บ้านด้วยแรงกดดัน ที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำได้หรือไม่ จังหวะเดียวกันแม่ที่เปิดประตูออกมารับลูกชายอยู่หน้าบ้าน ก็ได้แจ้งข่าวถึงเรื่องที่โรเบิร์ตถูกรับเลือกให้เป็นสมาชิกวงบอยแบนด์ได้ตามที่ตั้งใจแล้วท่ามกลางเสียงกรีดร้องแสดงความดีใจของทั้งสองแม่ลูกที่ก็เอาเพื่อนบ้านแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียว ไม่นานโรเบิร์ตก็ต้องพาตัวเองมาที่ลอนดอน เพื่อมาร่วมเก็บตัวอยู่กับเหล่าสมาชิกของวงทั้งหมด 5 คน โดยพวกเขาก็ถูกคัดสรรทั้งหน้าตาและจุดเด่นที่แตกต่างกัน แต่ถึงอย่างไรหนึ่งในนั้นก็มีแกรี่ ชายที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ทั้งด้านดนตรี ฐานะหน้าตาที่หล่อเหลา แถมเขาเองก็เป็นสมาชิกเพียงคนเดียว ที่ได้ร่วมมีชื่อเป็นโปรดิวเซอร์ของวงอีกด้วยทำให้เส้นทางความฝันที่อยากจะมีแสงของโรเบิร์ตชักจะน่าหวั่นๆอยู่เป็นในๆขณะที่ผู้จัดการก็ได้มอบหน้าที่ตำแหน่งต่างๆ ตามความเหมาะสมที่เขาเห็นให้กับทุกคน ซึ่งโรเบิร์ตก็เป็นจุดคอรัสเล็กๆของวงเท่านั้นทำให้ชายหนุ่มที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ได้เอ่ยแย้งเสนอขอให้ตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของการแต่งเนื้อเพลง เพราะเขามักชอบเขียนสิ่งเหล่านั้นลงในสมุดบันทึกของตัวเองอยู่เสมอ แต่สิ่งนี้ก็ไม่ได้เป็นที่ยอมรับ เพราะผู้จัดการเล็งเห็นว่าแกรี่ทำหน้าที่นี้ได้ดีอยู่แล้ว ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนประเด็นมุ่งไปที่ชื่อของโรเบิร์ตและแจ้งบอกว่ามันจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นร็อบบี้เพื่อเป็นชื่อที่ใช้ในวงการไปอีกด้วยท่ามกลางสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกพอลึกๆแล้วโรเบิร์ตไม่เคยชอบชื่อนี้เลยด้วยซ้ำแต่ถึงอย่างไรเขาก็ต้องยอมรับไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ ด้วยความคาดหวังที่จะพิสูจน์ตัวเองให้กับพ่อได้เห็น จากนั้นเรื่องราวก็ดำเนินให้เห็น 180 วัน ของการโปรโมทวงบอยแบนด์น้องใหม่ ที่มันก็วนลูปอยู่ในบาร์เกย์สถานที่ปลดปล่อยความเป็นอิสระของผู้คน ก่อนที่พวกเขาจะขยายกลุ่มเป้าหมายไปยังเหล่าสาวๆในผับบาร์ที่ใหญ่ขึ้น เพื่อเฟ้นหาความนิยม รวมไปถึงแมวมองจากค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ ที่จะมาต่อยอดความโด่งดังให้กับพวกเขาไปอีกด้วยระหว่างนั้นความสุดโต่งของร็อบบี้ชายหนุ่มวัย 15 ที่เพิ่งเคยอยู่ในแสง ก็มักทำตัวเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์คลุกคลีอยู่กับเหล่าแฟนคลับสาวๆมากกว่าทุกคนในวงทำให้เขามักจะถูกตำหนิในการวางตัว และไม่ค่อยเป็นที่รักของผู้จัดการสักเท่าไหร่จนกระทั่งร็อบบี้ได้ไปตกลูกสาววัยรุ่นของเจ้าของค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ได้ ซึ่งเธอก็คลั่งไคล้วงบอยแบนด์ของพวกเขาเป็นอย่างมากทำให้เพียงไม่นานวงเล็กๆก็มีโอกาสได้เซ็นสัญญาไปในที่สุดจากนั้นการทัวร์โปรโมทในสเกลที่ใหญ่ขึ้นก็เริ่มดำเนินไปอย่างบ้าคลั่งและไม่นานหลังจากนั้นร็อบบี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งในสมาชิกที่มีชื่อเสียงจนเขาถูกกลุ่มแฟนคลับมากมายคอยดักรอในทุกที่ที่ไปแม้กระทั่งที่บ้านแม่และยายของตัวเองซึ่งมันก็ทำให้แม่รู้สึกไม่ปลอดภัยเป็นอย่างมากขณะที่คุณยายกลับรู้สึกสนุกและเข้าข้างภาคภูมิใจความโด่งดังของหลานชายแบบสุดๆอย่างที่ร็อบบี้ก็ได้เห็นภาพฝูงชนที่อยู่ต่อหน้าและกระหายความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมจากเสียงในหัวที่ก็ไม่เคยภาคภูมิใจในการที่ได้เป็นตัวเองในตอนนี้สักเท่าไหร่ระหว่างนั้นความกดดันจากเหล่าผู้จัดที่ดูจะรักและคลั่งไคล้แกรี่มากกว่าใครก็ทำให้ร็อบบี้ได้มองว่าตัวเองไม่น่าจะมีโอกาสได้อยู่ในจุดสูงสุดของสิ่งที่เป็นอยู่ได้ทำให้ร็อบบี้ที่อยู่ในวัยขาดความยั้งคิดบวกกับอาการซึมเศร้าที่เริ่มก่อตัวก็ได้หันหน้าไปพึ่งสารมึนเมาต่างๆเพื่อให้ตัวเองได้รอดพ้นในสถานการณ์ที่ไม่เป็นดังใจไปวันๆจนกระทั่งเขาเผลอเมาหนักไปหน่อยในวันที่ต้องขึ้นแสดงโชว์ครั้งใหญ่ทำให้ผู้จัดการจำเป็นต้องลากตัวของร็อบบี้ขึ้นโชว์ด้วยความไม่พอใจแม้ว่าร็อบบี้จะแทบไม่มีสติเหลือก็ตามซึ่งด้วยความมึนๆบนเวทีก็ทำให้ชายหนุ่มแย่งซีนทุกคนจนไม่เหลือชิ้นดีส่งผลให้หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ร็อบบี้ก็ถูกเหล่าสมาชิกกดดันให้ต้องลาออกจากวงและมันก็ทำให้ชายหนุ่มต้องยอมรับชะตากรรมไปอย่างเคว้งคว้างท่ามกลางกระแสโจมตีจากสื่อต่างๆอย่างที่ร็อบบี้ก็ต้องใช้ความมึนเมาเข้ามาหักล้างจนเวลาได้ล่วงเลยมาเกือบ3 ปีเต็มในตอนนี้ร็อบบี้แทบไม่มีชื่อเสียงอีกต่อไปแล้วแต่เขาก็ได้พาตัวเองไปร่วมงานเลี้ยงปีใหม่ของเหล่าศิลปินที่จัดขึ้นบนเรือยอชต์เพื่อหวังแค่เพียงจะไปนั่ง hang out แก้เบื่อก็เท่านั้นแต่มันกลับทำให้ชายหนุ่มได้พบเจอกับนิโคลแอปเปิลตันสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปออเซนที่ก็กำลังเป็นกระแสฮิตอยู่ในตอนนี้ซึ่งเธอและเขาก็มีอะไรที่คล้ายคลึงกันเป็นอย่างมากจากการที่นิโคลไม่เคยชอบผู้จัดการของตัวเองแถมยังไม่เคยชอบการที่ต้องหารทุกอย่างกับคนอื่นราวกับว่าเธอไม่สามารถตัดสินใจหรือทำอะไรก็ตามตามที่ตัวเองต้องการได้เลยและหลังจากที่ได้ทำความรู้จักกันอย่างถูกคอสองหนุ่มสาวก็ได้เริ่มมีชีวิตร่วมกันมากขึ้นจนกระทั่งร็อบบี้ได้เซอร์ไพรส์ขอนิโคลมั่นหมายก่อนที่ภาพจะเผยให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งโดยที่มันก็ถึงขั้นที่นิโคลได้ตั้งท้องแต่แล้วเมื่อผู้จัดการได้รับรู้เรื่องนี้เขากลับโกรธเคืองด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวพร้อมบังคับให้หญิงสาวทำเรื่องที่โหดร้ายด้วยพันธสัญญาที่คงยังมีอยู่กับวงอย่างที่มันก็เป็นเรื่องตราบาปให้กับสองหนุ่มสาวที่ก็ไม่สามารถมีปากเสียงหรือหลีกเลี่ยงชะตากรรมนี้ได้เลยระหว่างนั้นความรักในการเขียนและแต่งเพลงของร็อบบี้ก็ยังคงเป็นงานอดิเรกของเขาจากแรงผลักดันที่นิโคลมอบให้เขามาโดยตลอดและแม้ว่าพรสวรรค์เล็กๆนี้จะทำให้พอมีหวังอยู่บ้างแต่ความล้มเหลวที่ผ่านมาในอดีตกลับทำให้ชายหนุ่มไม่กล้าที่จะวาดฝันหรือโผล่ให้ตัวเองได้รับแสงออกมาได้อีกต่อไปแล้วไม่นานวงเกิร์ลกรุ๊ปของนิโคลก็มีเพลงติดชาร์ตอันดับหนึ่งที่ก็นำพาให้กลุ่มศิลปินคนสนิทได้มาร่วมฉลองกันโดยที่หนึ่งในนั้นก็มีเน็ตเพื่อนสมัยเรียนของร็อบบี้รวมอยู่ด้วยจากการที่เขาทำงานเป็นทีมงานเบื้องหลังเล็กๆทำให้สองหนุ่มได้พบเจอกันอีกครั้งอย่างที่เน็ตก็ได้อัปเดตชีวิตว่าในตอนนี้เขาได้แต่งงานและกำลังจะมีลูกซึ่งมันก็เป็นคำพูดตอกย้ำที่ทำให้ร็อบบี้รู้สึกพ่ายแพ้แถมรอบข้างในตอนนี้ก็เต็มไปด้วยกลุ่มคนที่ประสบความสำเร็จทำให้ร็อบบี้ต้องกัดฟันยิ้มสู้ปั้นหน้าออกมาแม้ว่าภายในใจลึกๆจะรู้สึกล้มเหลวมากก็ตามเรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าความสัมพันธ์ของร็อบบี้กับนิโค เริ่มที่จะจืดจางลงเรื่อยๆจากการที่ชายหนุ่มยังคงติดอยู่กับการดูถูกตัวเองและจมดิ่งอยู่กับสิ่งมึนเมาทำให้พวกเขามักมีปัญหากันจนร็อบบี้ต้องหนีกลับมาตั้งหลักที่บ้านแม่ของตัวเองเพื่อมาหาคุณยายอันเป็นที่รักของเขาโดยที่ก็ไม่ได้เล่าปัญหาให้กับใครได้รับรู้เพียงแต่อ้างบอกหอบเสื้อผ้ามาให้แม่ซักให้ก็เท่านั้นแต่แล้วสุขภาพของคุณยายก็เริ่มฟ้องให้เห็นว่าในตอนนี้เธอกำลังอยู่ในอาการของผู้ป่วยอัลไซเมอร์ระยะเริ่มต้นท่ามกลางความใจหายของทั้งแม่และร็อบบี้รวมไปถึงคุณยายที่พอรู้ตัวก็พลันร้องไห้โฮเสียใจกอดกันยกใหญ่ด้วยความหวาดกลัวกันอยู่ไม่น้อยและสิ่งนี้ก็ชักนำให้ร็อบบี้ต้องทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปเขาไม่รีรอที่จะพาตัวเองไปพบเจอกับกายแชมเบอร์คู่หูนักแต่งเพลงคนใหม่ที่ก็ช่วยขัดเกลาเนื้อเพลงแต่งของร็อบบี้และร่วมฝึกซ้อมจนได้ผลงานเป็นชิ้นเป็นอันทำให้หลังจากนั้นเพียงไม่นานร็อบบี้ก็ได้ใช้เส้นสายของกายบวกกับชื่อเสียงเก่าที่เคยมีผลักดันตัวเองคืนสู่วงการอีกครั้งโดยที่พวกเขาก็เริ่มจากการไปร่วมร้องแสดงเพลงสดให้กับสถานีวิทยุชื่อดังจนกระทั่งชายหนุ่มสามารถเรียกเรตติ้งหวนคืนบัลลังก์ในฐานะ Robbie Williams ศิลปินเดี่ยวซูเปอร์สตาร์เพลงป๊อปได้สำเร็จซึ่งภาพก็ได้เผยให้เห็นข่าวการแจ้งเกิดใหม่ตามหน้าหนึ่งนิตยสารจากนั้นงานดนตรีทัวร์คอนเสิร์ตของร็อบบี้ก็มีเข้ามาอย่างถาโถมไม่ขาดสายเขาได้เสพความสุขทุกอณูของความยิ่งใหญ่ในครั้งนี้และเริ่มหลงใหลกับชื่อเสียงเงินทองและอาการเสพติดอย่างไม่หยุดพักจนเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่ปีพ่อก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมากขึ้นและดูเหมือนว่าเขาจะภาคภูมิใจในความสำเร็จของลูกชายคนดังเป็นอย่างมากขณะเดียวกันร็อบบี้ก็ได้ถูกเสนอโอกาสให้ทำการแสดงในงานเทศกาลดนตรีเนปเวิร์กที่มันก็เป็นเวทีใหญ่ที่สุดของอังกฤษอย่างที่พ่อก็ได้แสดงความตื่นเต้นและเริ่มพูดจากดดันลูกชายอีกครั้งซึ่งมันก็ทำให้ร็อบบี้รู้สึกประหม่าหนักขึ้นกว่าเดิมเพราะเขาเริ่มจะแบกรับความคาดหวังไม่ไหวอีกต่อไปแล้วบวกกับอาการป่วยซึมเศร้าที่เสียงในหัวก็ไม่เคยภาคภูมิใจตัวเองได้เลยสักครั้งร็อบบี้พยายามเล่าบอกเรื่องนี้กับพ่อแต่พ่อก็คิดว่ามันเป็นเพียงอาการของคนตื่นกลัวเวทีก็เท่านั้นและเขายังคงคาดหวังให้ลูกชายรับโอกาสที่ยิ่งใหญ่นี้เอาไว้ก่อนจะยกบุคคลตัวอย่างที่เป็นตำนานหลายคนเล่าบอกว่าพวกเขาไม่เคยขายตั๋วเพื่อให้คนดูมาฟังปัญหาของพวกเขาแต่เป็นเพราะพวกเขาทำให้ปัญหาของทุกคนหายไปซึ่งร็อบบี้ก็ควรยึดหลักนี้ในการทำงานก่อนที่พ่อจะได้ขอตัวจากไปทิ้งให้ลูกชายต้องแบกรับความคาดหวังนี้ไว้เพียงลำพังอีกครั้งระหว่างนั้นร็อบบี้ก็ถูกรับเชิญไปออกรายการทอล์กโชว์สัมภาษณ์คนดังเผยให้เห็นว่าเขาพยายามทำตัวติดตลกอย่างมั่นใจกับการที่ได้เป็นศิลปินเดี่ยวหลังจากที่ได้ออกอัลบั้มแรกของตัวเองขณะที่เรื่องอื้อฉาวความเจ้าชู้ก็ถูกชี้เข้ามาซักถามแต่ร็อบบี้ก็ตอบออกมาด้วยท่าทางไม่ใส่ใจสักเท่าไหร่จนกระทั่งในวันหนึ่งนิโคลแฟนสาวที่เพิ่งกลับมาจากทัวร์คอนเสิร์ตก็บังเอิญได้สังเกตเห็นเล็บปลอมของผู้หญิงที่ก็หล่นอยู่บนเตียงนอนในบ้านพักของร็อบบี้ขณะที่ชายหนุ่มก็มัวแต่เร่งไปเติมของในห้องน้ำทำให้เขาไม่มีสติอีกครั้งซึ่งภาพองค์รวมที่นิโคลได้เห็นก็ทำให้เธอรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากก่อนที่จะถอดแหวนมั่นโยนคืนให้กับร็อบบี้และขอตัวเลิกราจากออกมาไปในที่สุดระหว่างขึ้นโชว์ในช่วงหนึ่งร็อบบี้ที่กำลังถกเถียงกับผู้จัดการเกี่ยวกับพฤติกรรมเมาทิ้งตัวของเขาก็ได้เบี่ยงประเด็นไปรับโทรศัพท์ของแม่ที่โทรเข้ามาพอดี ซึ่งร็อบบี้ก็แทบจะไม่ได้คุยหรือรับสายของแม่เลยหลังจากที่เขางานยุ่งไม่หยุดแต่ในครั้งนี้ชายหนุ่มก็แทบจะล้มทั้งยืนเมื่อได้รับรู้ว่าในตอนนี้คุณยายอันเป็นที่รักของเขาได้จากโลกนี้ไปเสียแล้วและโลกของร็อบบี้ก็พังทลายลงไปอย่างรวดเร็วเขาพลาดพลั้งโอกาสที่จะได้เห็นหน้าคุณยายตอนยังมีชีวิตในยามที่ตัวเองประสบความสำเร็จที่สุดแถมยังสูญเสียคู่ชีวิตที่เข้าใจเพียงรักเดียวไปพร้อมกับความหลงระเริงของตัวเองซึ่งหลังจากพิธีงานศพของคุณยายร็อบบี้ที่ไม่สามารถห้ามความคิดตัวเองได้ก็จมอยู่กับความโศกเศร้าและมึนเมาอย่างเสียสติเขานอนหมดอาลัยตายอยากอยู่กลางทะเลสาบในบริเวณคฤหาสน์ที่ยิ่งใหญ่และเงียบเหงาขณะที่พ่อก็ได้มาเกลี้ยกล่อมลูกชายให้ร็อบบี้ต้องไปทำการแสดงที่งานเทศกาลให้ได้ก่อนที่ชายหนุ่มจะได้พูดประชดประชันถึงการที่พ่อดูจะใส่ใจคอยเป็นห่วงเป็นใยของความได้เป็นร็อบบี้นี่เป็นอย่างมากทั้งที่เขาก็รอการยอมรับจากพ่อมาทั้งชีวิตในฐานะโรเบิร์ตที่เป็นลูกชายที่ก็ไม่ใช่ร็อบบี้จากนั้นพ่อที่เริ่มฉุนขาดก็ได้พูดสั่งสอนถึงการได้คว้าโอกาสที่มีเข้ามาพร้อมกับพูดเปรียบเปรยว่าตัวของเขาเองก็ทำเช่นนั้นแต่มันก็อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่ากับร็อบบี้แต่เขาก็ไม่เคยพึ่งสิ่งเสพติดและคิดว่าการที่ร็อบบี้มีวันนี้ได้มันก็ด้วยแรงผลักดันของเขามาโดยตลอดก่อนที่พ่อจะได้เดินจากไปด้วยความผิดหวังแต่มันกลับเป็นไม้ตายที่ทำให้ร็อบบี้ได้ยอมขึ้นแสดงโชว์ในคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดของตัวเองท่ามกลางเหล่าฝูงชนคนดูนับแสนอย่างที่ร็อบบี้ก็ต้องทนต่อสู้กับเสียงในหัวและภาพหลอนของตัวเองที่ชอบบั่นทอนดูถูกอยู่ตลอดทั้งการแสดงไปอย่างดุเดือดทำให้สุดท้ายเมื่อทุกอย่างได้ผ่านพ้นไปร็อบบี้ก็ได้ตัดสินใจเข้ารับการบำบัดเพื่อแก้ปัญหาทุกอย่างของตัวเองเขาสารภาพว่าตัวเองถูกสอนให้เข้าใจว่าชื่อเสียงสามารถแก้ไขทุกอย่างได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยเพราะทุกอย่างที่เขาแสดงโชว์ออกไปล้วนแล้วแต่เป็นจินตนาการความพึงพอใจของผู้คนที่ได้เห็นสิ่งที่พวกเขาต้องการและชื่อเสียงก็ดูดีเพียงแต่ในรูปถ่ายซึ่งก็เคยได้มีคนได้บอกเอาไว้ว่าชีวิตของเราจะหยุดนิ่งเมื่ออายุเริ่มมากขึ้นแต่ในตอนนั้นเขาอายุได้เพียงแค่15มันน้อยเกินไปสำหรับการที่ต้องยับยั้งชั่งใจและการต่อสู้กับสังคมรอบข้างที่ยุยงให้ทำสิ่งต่างๆอย่างสิ้นคิดซึ่งเขาก็เกลียดตัวเองในเรื่องนี้เป็นอย่างมากแต่หลังจากที่ได้เข้ารับการบำบัดอย่างจริงจังร็อบบี้ก็ได้หันมาเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เขาตัดสินใจที่จะกลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์กับทุกคนรอบตัวด้วยความรู้สึกผิดต่อการกระทำของตัวเองที่ผ่านมาทำให้ช่วงชีวิตนี้ก็เป็นอีกช่วงที่ตรงกับเพลงที่เขาได้แต่งซึ่งมันก็โด่งดังคุ้นหูในชื่อเพลง Better Man ชายที่ดีขึ้นกว่าเดิมไปอีกด้วยต่อมาภาพเผยให้เห็นร็อบบี้ได้ส่งการ์ดเชิญให้พ่อกับแม่ได้มาร่วมชมการแสดงของเขาที่ Royal Albert Hall โรงละครชื่อดังในลอนดอนอย่างที่มันก็เป็นการแสดงร้องเพลงปนทอล์กโชว์ของร็อบบี้โดยที่ในครั้งนี้เขามีสติที่สุดเท่าที่เคยทำโชว์มาซึ่งในช่วงสุดท้ายของการแสดงร็อบบี้ก็ได้กล่าวขอบคุณแม่ผู้ที่คอยอยู่เคียงข้างเขามาโดยตลอดก่อนที่จะหันไปพูดถึงพ่อผู้ที่เขาก็ยอมรับว่าคือแรงผลักดันให้ตัวเองได้มาอยู่จุดนี้ได้ทำให้ร็อบบี้ได้ขอสานฝันในวัยเด็กเชิญพ่อให้ขึ้นเวทีมาร่วมร้องเพลงด้วยกันโดยที่เขาก็เลือกเพลง My Way ของศิลปินในตำนานอย่างแฟรงค์ซินาตาที่ก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่พ่อกับเขาชื่นชอบและเคารพนับถือมาโดยตลอดจากนั้นสองพ่อลูกก็ได้เฉิดฉายรวมร้องเพลงในเฟรมเดียวกันเป็นครั้งแรกก่อนที่พ่อจะได้หันมากอดด้วยความภาคภูมิใจที่ได้เห็นร็อบบี้ประสบความสำเร็จในฐานะโรเบิร์ตลูกชายของเขาจริงๆท่ามกลางเสียงยืนปรบมือแสดงความชื่นชมของผู้คนมากมาย จากนั้นทุกอย่างก็เหมือนได้ปลดล็อก เพราะภาพที่ร็อบบี้ได้เห็นส่วนหนึ่งของฝูงชน ก็มีตัวของเขาเองในช่วงวัยต่างๆ ได้ยืนปรบมืออยู่ในนั้นด้วย ซึ่งก็แปลได้ว่าเขาสามารถรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองได้แล้ว และโชว์นี้ร็อบบี้ก็ได้อุทิศให้กับคุณยาย เพื่อเป็นการระลึกถึงตลอดไป ก่อนที่เสียงบรรยายของชายหนุ่มจะได้เล่าบอกว่าเขารักพ่อของตัวเอง เพราะพ่อเป็นคนให้ความบันเทิง ซึ่งเขาก็ชอบมัน เขารักแม่ที่คอยอยู่เคียงข้าง และรักยายที่เป็นเหมือน safe zone ให้มาโดยตลอด ขณะที่เสียงปรบมือก็ดังอย่างกึกก้อง ร็อบบี้จึงสรุปได้ว่า ถ้าเขาต้องนิยามตัวเอง ก็คงบอกได้ว่าเขาเป็นนักแสดงตลกคนหนึ่งที่อยู่ในคาบาเร่ แต่มันเป็นคาบาเร่ระดับโลก ที่เขาเองก็โคตรจะเก่งที่สุดในเรื่องนี้ ก่อนที่หนังของเราจะตัดจบแต่เพียงเท่านี้
Send someone to love me. I need to rest and on to be a better man.
หากเพื่อนๆ คนไหนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุย หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ